รู้ไหมครับว่าคำว่าไว้ผมคิดดูนะครับ ในภาษาไทยอาจจะแปลว่าไม่สำหรับคนไทย แต่สำหรับชาวต่างชาติหลายคน พวกเขาคิดว่ามันหมายความว่า เดี๋ยวคิดจริง ๆ แล้วมาตอบให้นะ คุณลองนึกภาพดูสิครับ เวลาที่สองโลกแบบนี้มาปะทะกัน มันเกิดความเข้าใจผิดแบบที่ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี วันนี้เราจะพาไปดูว่า เมื่อคนตะวันตกที่พูดตรงไปตรงมาจัดเต็ม เจอกับวัฒนธรรมการสื่อสารแบบอ้อมค้อมของคนไทย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และทำไมบางทีรอยยิ้มของเราถึงทำให้พวกเขางงมากกว่าเข้าใจ เรื่องของการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมระหว่างคนไทยกับชาวต่างชาตินี่สนุกจริง ๆ นะครับ เพราะมันคือการปะทะกันของสองสไตล์ที่ต่างกันสุดขั้ว ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ คนตะวันตกโดยเฉพาะชาวอเมริกันกับชาวยุโรปหลายประเทศ พวกเขาเติบโตมากับวัฒนธรรมแบบ low context นั่นคือพูดตรงไปตรงมา ชัดเจน ไม่อ้อมค้อม ถ้าไม่ชอบอะไรก็บอกเลยว่าไม่ชอบ ถ้าเห็นด้วยก็พูดว่าเห็นด้วย ไม่ต้องมานั่งเดาหรือเข้าใจสถานการณ์ให้ยุ่งยาก แต่สำหรับคนไทยเรานี่เราเติบโตมากับสังคมแบบ high context ที่การสื่อสารไม่ได้อยู่แค่คำพูด แต่อยู่ที่บริบท น้ำเสียง ภาษากาย และสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา มาเริ่มต้นจากเรื่องของความเคารพและลำดับชั้นกันก่อนเลยครับ ในวัฒนธรรมตะวันตก โดยเฉพาะในที่ทำงาน ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความเห็นได้เท่าเทียมกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานใหม่หรือหัวหน้าทีม คุณสามารถท้าทายความคิดของหัวหน้าได้ ถามคำถามตรงๆได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะดูไม่เคารพ เพราะพวกเขามองว่านั่นคือการทำงานแบบมีประสิทธิภาพ แต่พอมาในสังคมไทย เรื่องนี้กลับกลายเป็นข้อห้ามใหญ่เลยทีเดียว มีเรื่องเล่าจากชาวต่างชาติคนหนึ่งที่เพิ่งมาทำงานในบริษัทไทยวันแรกที่เข้าทำงาน เขาตื่นเต้นมากครับ เขาเตรียมไอเดียมาเต็มที่ อ่านรายงานต่างๆ ของบริษัท แล้วก็พร้อมจะเสนอแนวคิดใหม่ๆ ให้กับหัวหน้า เขาคิดว่าหัวหน้าจะต้องประทับใจแน่ ๆ แต่พอเขาเข้าไปเสนอไอเดียในวันแรก บอกตรงๆว่า บริษัทควรจะทำแบบนี้แบบนั้นนะครับ บรรยากาศในห้องเงียบสนิท หัวหน้าก็แค่ยิ้มยิ้ม แล้วหลังจากนั้นเพื่อนร่วมงานก็เริ่มหลีกเลี่ยงเขา แม้กระทั่งน้องที่ขายยาคูก็ไม่สบตากับเขาอีกเลย เขางงมากครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกคนถึงเย็นชากับเขาขนาดนี้ เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากครับ ในสังคมไทยการเคารพผู้อาวุโสและผู้มีตำแหน่งสูงกว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก การที่คุณออกปากตำหนิ หรือเสนอความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับหัวหน้าโดยตรง โดยเฉพาะต่อหน้าคนอื่น มันไม่ใช่การแสดงความกล้าหาญหรือความคิดริเริ่ม แต่มันคือการไม่ให้เกียรติ การทำให้หัวหน้าเสียหน้า หรือที่เราเรียกว่าทำให้เสียเกียรติ นี่คือหนึ่งในแนวคิดสำคัญที่สุดในวัฒนธรรมไทย คือการรักษาหน้าของคนอื่น แต่ความแตกต่างไม่ได้อยู่แค่เรื่องลำดับชั้นนะครับ เรื่องที่น่าสนใจมากๆ คือวิธีการพูดไม่ของคนไทย หรือควรจะบอกว่าเราไม่ค่อยพูดคำว่าไม่โดยตรงเลยด้วยซ้ำ ในประเทศไทยเราไม่มีคำว่าไม่ที่ตรงไปตรงมาแบบภาษาอังกฤษเลย เวลาเราไม่เห็นด้วยกับอะไร หรือปฏิเสธคำเชิญ เราจะพูดแบบอ้อมๆ เช่น คงจะยากหน่อยนะครับ ไว้คิดดูนะครับ อาจจะเป็นไปได้ยาก หรือแม้กระทั่งแค่ยิ้มยิ้มๆแล้วเงียบไป มีตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นภาพชัดมากครับ คนตะวันตกคนหนึ่งชวนเพื่อนไทยไปทานข้าวเย็น เพื่อนไทยตอบว่า โอ้ ช่วงนี้งานเยอะนะ ไว้คิดดูก่อนนะ สำหรับคนตะวันตก เขาเข้าใจว่าเพื่อนไทยจะไปคิดจริง ๆ แล้วจะมาตอบภายหลัง เขาก็เลยรอๆอยู่หลายวัน พอไม่เห็นตอบกลับมาก็เลยถามอีกทีว่า แล้วไงครับ คิดได้แล้วหรือยัง ไปกันไหม แต่ความจริงแล้วสำหรับคนไทยคำตอบแบบนั้นมันหมายความว่าไม่ไปครับ แต่พูดแบบสุภาพไม่อยากปฏิเสธตรงๆ เพราะกลัวว่าจะทำให้อีกฝ่ายเสียใจหรือเสียหน้า สิ่งที่ทำให้สถานการณ์แบบนี้ซับซ้อนมากขึ้น ก็คือรอยยิ้มของคนไทย ชาวต่างชาติหลายคนเรียกประเทศไทยว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม เพราะเห็นคนไทยยิ้มกันตลอดเวลา แต่ที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ รอยยิ้มของคนไทยมีความหมายได้หลายแบบมากครับ บางทีเรายิ้มเพราะดีใจ บางทีเรายิ้มเพราะอายใจ บางทีเรายิ้มเพราะกำลังอึดอัด หรือบางทีเรายิ้มเพราะเราไม่เห็นด้วยแต่ไม่อยากขัดใจ มันเป็นการสื่อสารทางอารมณ์ที่ซับซ้อนมาก แต่สำหรับคนตะวันตกที่ไม่คุ้นเคยกับบริบทแบบนี้ พวกเขามองว่ายิ้มเท่ากับเห็นด้วย เท่ากับดีใจ จบ อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดบ่อยมาก คือการให้ feedback หรือการวิจารณ์ ในวัฒนธรรมตะวันตก การวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาถือเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณทำงานไม่ดี หัวหน้าจะบอกคุณเลยว่านี่ผิด ต้องแก้ตรงนี้ และพวกเขาไม่ได้มองว่านั่นคือการโจมตีตัวบุคคล แต่เป็นการวิจารณ์งาน แยกงานกับตัวตนได้ชัดเจน แต่สำหรับคนไทยการวิจารณ์แบบตรงๆ โดยเฉพาะต่อหน้าคนอื่น มันเท่ากับการทำร้ายความรู้สึกทำให้เสียหน้า เราจะใช้วิธีการบอกแบบอ้อมๆแทน เช่น งานนี้ทำได้ดีนะครับ แต่ถ้าปรับตรงนี้อีกนิดน่าจะดีขึ้น หรือบางทีก็หาคนอื่นไปบอกแทน มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจจากที่ปรึกษาข้ามวัฒนธรรมคนหนึ่งชื่อว่าไอรีนพาเวล เธอทำงานเป็นตัวกลางช่วยเหลือชาวต่างชาติในการทำธุรกิจในไทย เธอบอกว่าสิ่งแรกที่ชาวต่างชาติต้องเข้าใจคือ เมื่อคนไทยสองคนพบกันครั้งแรก พวกเขาดูเหมือนจะคุยกันสนุกสนานราวกับเป็นเพื่อนเก่า แต่ความจริงแล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือ พวกเขากำลังวัดกัน ลองหาว่าใครมีสถานะสูงกว่ากัน อายุมากกว่ากัน ตำแหน่งสูงกว่ากัน เพื่อจะได้รู้ว่าต้องใช้ภาษาแบบไหน ทักทายกันอย่างไร และแสดงความเคารพอย่างไร รอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรนั้น จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นการปกปิดความไม่สบายใจในสถานการณ์ที่ยังไม่รู้จักกันดีเท่าไหร่ ยิ่งไปกว่านั้น เรื่องของภาษากายก็สำคัญมากในสังคมไทยครับ การสบตานานๆ ในวัฒนธรรมตะวันตกถือว่าแสดงความมั่นใจและความจริงใจ แต่ในวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะเมื่อคุยกับคนที่มีอายุหรือตำแหน่งสูงกว่า การสบตานานๆ อาจจะถูกมองว่าเป็นการท้าทายหรือไม่สุภาพ คนไทยจะก้มหน้าก้มตาเล็กน้อยเพื่อแสดงความเคารพ อีกทั้งการใช้มือชี้ การแสดงท่าทางแบบเกินจริง หรือการโบกมืออย่างเร่งเร็ว ในสายตาของคนไทยอาจจะดูเหมือนโกรธหรือก้าวร้าวได้ครับ มีเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือความเงียบ ในวัฒนธรรมตะวันตก ความเงียบในบทสนทนามักจะทำให้รู้สึกอึดอัด คนพูดภาษาอังกฤษมักจะพยายามเติมความเงียบด้วยการพูดอะไรสักอย่าง แต่ในสังคมไทย โดยเฉพาะในญี่ปุ่นและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศ ความเงียบเป็นส่วนหนึ่งของการสนทนา มันแสดงความเคารพ ความคิดทบทวน และการให้เวลาอีกฝ่ายในการตอบสนอง การที่คุณรีบเติมความเงียบหรือรีบถามคำถามต่อทันที อาจจะทำให้ดูเหมือนคุณใจร้อนหรือไม่ให้เกียรติ มีชาวต่างชาติหลายคนที่เขียนบล็อกเกี่ยวกับประสบการณ์การอยู่ในประเทศไทย พวกเขาบอกว่าความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือการอ่านระหว่างบรรทัด หรือ reading between the lines เพราะคนไทยไม่ได้พูดสิ่งที่คิดออกมาตรงๆ คุณต้องเรียนรู้ที่จะสังเกตน้ำเสียง ภาษากาย บริบทของสถานการณ์ และสิ่งที่คนไม่ได้พูดออกมา มีชาวอเมริกันคนหนึ่งเขียนไว้ว่า ถ้าผมอยู่ในอเมริกา แล้วมีคนถามว่า คุณอยากทานไอศครีมไหม ผมตอบว่าไม่ มันก็จบแค่นั้น แต่ที่ไทยถ้าคุณถามคนไทยว่าอยากทานไหม เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับ มันอาจจะหมายความว่าเขาอยากทานจริง ๆ แต่ไม่อยากให้คุณลำบาก นี่คือแนวคิดที่เรียกว่าเกรงใจ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวัฒนธรรมไทยเลยก็ว่าได้ครับ เกรงใจคือการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่อยากสร้างความลำบากให้ใคร ไม่อยากให้ใครต้องเสียหน้าหรืออึดอัด แม้ว่าตัวเองจะต้องการบางอย่างจริง ๆ แต่ถ้ามันจะทำให้คนอื่นลำบาก เราก็จะไม่ขอ เราจะปฏิเสธไปแบบสุภาพสุภาพ แต่สำหรับคนตะวันตก พวกเขาไม่เข้าใจแนวคิดนี้ เพราะในวัฒนธรรมของพวกเขา ถ้าคุณต้องการอะไร คุณก็พูดออกมา ถ้าคุณไม่สบายใจกับอะไร คุณก็บอก ไม่ต้องมานั่งเดา การทำงานในองค์กรไทยก็มีความท้าทายไม่น้อยสำหรับชาวตะวันตกครับ ในบริษัทตะวันตก การประชุมมักจะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเปิดเผย ทุกคนสามารถโต้แย้งได้ ถามคำถามได้ แม้กระทั่งท้าทายความคิดของหัวหน้าทีมก็ได้ แต่ในบริษัทไทย การประชุมมักจะเงียบกว่ามาก คนที่อยู่ในตำแหน่งสูงจะเป็นคนพูดเป็นหลัก คนอื่นๆ จะฟังและรับทราบ ถึงแม้จะไม่เห็นด้วยก็อาจจะไม่กล้าพูดออกมาโดยตรง เพราะกลัวว่าจะดูเหมือนไม่เคารพหรือทำให้คนอื่นเสียหน้า
มีกรณีศึกษาหนึ่งจากบริษัทโฆษณาดิจิทัลที่มีทีมไทยทำงานกับผู้บริหารชาวตะวันตก ผู้บริหารชาวตะวันตกต้องการผลลัพธ์แบบรวดเร็ว วัดผลด้วย เค พี ไอ ที่ชัดเจน และคาดหวังว่าทีมจะพูดตรงๆว่าปัญหาคืออะไร แต่ทีมงานไทยกลับใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์ สร้างความไว้วางใจ และสื่อสารแบบอ้อมๆเมื่อมีปัญหา พวกเขาจะไม่บอกตรงๆว่ากลยุทธ์นี้ไม่ได้ผล แต่จะบอกว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนบางอย่างนะคะ หรือใช้ภาษากายและน้ำเสียงที่แสดงถึงความไม่แน่ใจ สำหรับผู้บริหารตะวันตก สิ่งนี้ดูเหมือนไม่มีประสิทธิภาพ แต่สำหรับทีมไทย นี่คือวิธีที่เหมาะสมในการรักษาความสัมพันธ์และหน้าของทุกคน ชาวต่างชาติหลายคนยังรู้สึกงุนงงกับพฤติกรรมบางอย่างของคนไทย เช่นการที่คนไทยมักจะมาประชุมหรือนัดหมายสายกว่าที่นัด ในวัฒนธรรมตะวันตก การตรงต่อเวลาคือสิ่งสำคัญมาก ถ้าคุณสายแม้แต่ ห้า นาทีถือว่าไม่ให้เกียรติ แต่ในสังคมไทยเรามีแนวคิดแบบสบายๆ หรือไม่เป็นไร ที่ทำให้เรื่องเวลาไม่ได้เข้มงวดเท่ากับตะวันตก ซึ่งนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดและความหงุดหงิดได้ ที่น่าสนใจคือ เมื่อชาวต่างชาติพยายามพูดภาษาไทย บางคนกลับพบว่าคนไทยกลับดูหน้าตาเซื่องๆหรือแสร้งทำเป็นไม่เข้าใจ แม้ว่าจะพูดได้ถูกต้องแล้วก็ตาม มีชาวต่างชาติหลายคนบ่นว่า เวลาไปตลาดหรือร้านอาหารที่เต็มไปด้วยคนไทย เขาพยายามพูดภาษาไทยก็ยังโดนเมินหรือไม่ค่อยได้รับความสนใจ บางทีก็ถูกพูดเร็วๆด้วยคำศัพท์ยากๆ จนฟังไม่รู้เรื่อง เหมือนพยายามจะทำให้รู้สึกว่าพูดไม่เก่ง นี่ก็เป็นอีกมิติหนึ่งของความซับซ้อนในการสื่อสารข้ามวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการเรียกชื่อ คนไทยมักจะเรียกชาวต่างชาติผิวขาวทั้งหมดว่าฝรั่ง ไม่ว่าจะเป็นคนอเมริกัน อังกฤษ รัสเซีย หรือประเทศไหนก็ตาม ชาวต่างชาติหลายคนรู้สึกอึดอัดกับคำนี้ เพราะพวกเขาคิดว่ามันเป็นการเหยียดหรือไม่ให้เกียรติ เพราะทำไมไม่เรียกตามสัญชาติที่แท้จริง ทำไมต้องรวมทุกคนเป็นกลุ่มเดียวแบบนั้น แต่สำหรับคนไทยคำว่าฝรั่งไม่ได้มีนัยยะเชิงลบอะไรเลย มันเป็นแค่คำเรียกทั่วไปเท่านั้น แต่ท่ามกลางความท้าทายทั้งหมดนี้ ก็มีเรื่องราวที่น่ายินดีเหมือนกัน มีชาวต่างชาติหลายคนที่สามารถปรับตัวได้ดี พวกเขาเรียนรู้ที่จะอ่านสัญญาณที่ไม่ได้พูดออกมา เรียนรู้ที่จะใช้ภาษาที่สุภาพอ่อนโยนมากขึ้น เรียนรู้ที่จะไหว้อย่างถูกวิธี เรียนรู้ที่จะไม่รีบร้อนและให้เวลาความสัมพันธ์ค่อยๆ เติบโต มีผู้หญิงชาวเมียนมาคนหนึ่งเขียนไว้ว่า การที่เธอเรียนรู้วัฒนธรรมไทยทำให้เธอเข้าใจมากขึ้นว่า การสื่อสารไม่ได้อยู่แค่คำพูด แต่อยู่ที่ความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน จริงๆ แล้วนะครับ การที่คนสองวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมากขนาดนี้มาเจอกันแล้วพยายามเข้าใจกัน มันสะท้อนให้เห็นถึงความงามของความหลากหลายของมนุษยชาติ ใช่ว่าจะง่ายเสมอไป บางทีมันทำให้เกิดความเข้าใจผิด ความหงุดหงิด หรือแม้แต่กระทั่งความขัดแย้ง แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็ทำให้เราเรียนรู้ว่ามีหลายวิธีในการมองโลก มีหลายวิธีในการแสดงความเคารพ มีหลายวิธีในการสื่อสารความรู้สึก สิ่งที่น่าชื่นชมมากๆ คือทั้งคนไทยและคนตะวันตก ต่างก็พยายามเรียนรู้จากกันและกัน คนตะวันตกหลายคนเริ่มเข้าใจว่าการยิ้มของคนไทยมีความหมายลึกซึ้ง การสื่อสารแบบอ้อมๆ ไม่ได้หมายความว่าไม่ตรงไปตรงมา แต่เป็นรูปแบบของความอ่อนโยนและความเคารพผู้อื่น ในขณะที่คนไทยหลายคนก็เริ่มเปิดใจรับวัฒนธรรมการพูดตรงๆ มากขึ้น โดยเฉพาะในวงการธุรกิจระหว่างประเทศ การทำความเข้าใจข้ามวัฒนธรรม คือการเรียนรู้ที่จะไม่ตัดสินว่าวัฒนธรรมไหนถูกหรือผิด ไม่ใช่ว่าวัฒนธรรมตะวันตกที่พูดตรงๆ จะดีกว่าวัฒนธรรมไทยที่พูดอ้อมๆ หรือในทางกลับกัน มันคือการยอมรับว่าแต่ละวัฒนธรรมมีคุณค่าและความเหมาะสมในบริบทของตัวเอง สิ่งที่สำคัญคือความเต็มใจที่จะเรียนรู้ ความอดทน และความเคารพ คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ Mark from ยู เอส เอ ผมอยู่ไทยมา เจ็ด ปีแล้วครับ ตอนแรก ๆ งงมากกับรอยยิ้มของคนไทย บางทีผมคิดว่าเขายิ้มเพราะชอบผม แต่จริง ๆ เขายิ้มเพราะอึดอัด ฮ่าฮ่าตอนนี้เข้าใจแล้วว่ารอยยิ้มไทยมีหลายความหมาย ต้องดูบริบทด้วยครับ Sophie from France โอ้โห เจ๋งมากค่ะ ฉันทำงานในบริษัทไทยมา สาม ปี สิ่งที่ยากที่สุดคือการเข้าใจว่าเมื่อไหร่คนไทยพูดจริง เมื่อไหร่แค่สุภาพ เพื่อนร่วมงานบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ แต่จริง ๆ เป็นไรมากๆ ต้องเรียนรู้อ่านน้ำเสียงให้เป็นค่ะ พีเตอร์เจอร์มัน ในฐานะคนเยอรมันที่ชอบความตรงไปตรงมา การอยู่ไทยทำให้ผมปวดหัวมากครับ แต่ก็สอนให้ผมมีความอดทนและ อี คิว สูงขึ้น ตอนนี้ผมชอบวัฒนธรรมแบบนี้แล้ว รู้สึกว่าอ่อนโยนกว่าเยอรมันเยอะเลยครับ เอมมาออสเตรีย เรื่องการไหว้ทำให้ฉันเคอะเขินมากเลยตอนแรกเลยค่ะ ไม่รู้ว่าต้องไหว้เมื่อไหร่ ไหว้ใครบ้าง สูงแค่ไหน พอทำผิดก็รู้สึกอายมาก แต่คนไทยใจดีมากค่ะ ไม่ว่ากัน แถมยังสอนให้อีก ขอบคุณนะคะ เดวิด from Canada ผมเคยถูกเพื่อนไทยบอกว่าพรุ่งนี้เจอกันนะครับ แล้วเขาไม่มา ผมก็งงว่าทำไม ตอนนี้รู้แล้วว่าบางทีมันแค่สุภาพ ไม่ได้หมายความว่าจะมาจริง ต้องดูว่าเขายืนยันแค่ไหน อ่านบรรยากาศให้เป็นครับ มาเรีย from Spain คลิปนี้อธิบายได้ดีมากค่ะ ฉันเคยทำให้หัวหน้าเสียหน้าโดยไม่รู้ตัว ตอนประชุมฉันแย้งความคิดเห็นเขาต่อหน้าคนอื่น หลังจากนั้นทุกคนเงียบ บรรยากาศแย่มาก ตอนนี้รู้แล้วว่าถ้าไม่เห็นด้วยต้องไปคุยส่วนตัวค่ะ เจค from ยู เค เรื่องเกรงใจของคนไทยนี่ทำให้ผมประทับใจมากครับ ในอังกฤษเราไม่มีคำนี้เลย แต่มันสวยงามมากที่คนไทยใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นขนาดนี้ บางทีอาจจะมากไปหน่อย แต่ก็น่ารักดีครับ โอกา from รัสเซีย ในรัสเซียเราพูดตรงมากเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบก็บอกตรงๆเลย พอมาไทยฉันต้องควบคุมปากตัวเองมากเลยค่ะ แต่ก็ดีนะคะทำให้ฉันเป็นคนอ่อนโยนขึ้น ไม่ดุดันเหมือนเดิมค่ะ ทอม from Netherlands ผมอยากให้คนไทยรู้ว่าเวลาพวกเราชาวต่างชาติพูดตรงๆ ไม่ได้หมายความว่าเราหยาบคายหรือไม่เคารพนะครับ มันเป็นแค่สไตล์การสื่อสารของเรา เหมือนกับที่คนไทยพูดอ้อมๆ ไม่ได้หมายความว่าไม่ซื่อสัตย์ครับ ลินดา from Sweden ฉันชอบที่คนไทยไม่ชอบความขัดแย้งค่ะ ในสวีเดนเราก็เหมือนกัน แต่เรายังพูดตรงกว่าคนไทยอีกค่ะ ตอนแรกฉันคิดว่าคนไทยไม่มีความคิดเห็น แต่จริงๆ เขามี แค่ไม่อยากสร้างปัญหา เข้าใจแล้วค่ะ Mike from Ireland เรื่องการสบตานี่ทำให้ผมเข้าใจผิดเยอะมากครับ ในไอร์แลนด์ถ้าคุณไม่สบตาหมายความว่าคุณซ่อนอะไร แต่ที่ไทยการไม่สบตาคือความเคารพ ผมเลยคิดว่าคนไทยไม่ไว้ใจผม แต่จริงๆ เขาแค่สุภาพครับ แอนนา from Poland คำว่าฝรั่งตอนแรกฉันไม่ชอบเลยค่ะ รู้สึกเหมือนถูกใส่ป้าย แต่พอเข้าใจว่ามันไม่ได้มีนัยยะเชิงลบ แค่เป็นคำเรียกทั่วไป ฉันก็โอเคแล้วค่ะ แต่บางทีก็อยากให้เรียกว่าโปแลนด์บ้างนะคะ ฮ่าฮ่า คาร์ลอส from Mexico ผมเป็นคนละตินที่ชอบพูดเยอะ พูดดัง ใช้มือประกอบมาก พอมาไทยเพื่อนๆบอกว่าดูดุ ดูโกรธ ผมก็ต้องปรับตัว พูดเบาลง ใช้มือน้อยลง ตอนนี้เพื่อนๆบอกว่าผมสุภาพขึ้นมากครับ ซาร่า from New Zealand การที่คนไทยมาประชุมสายแล้วไม่ค่อยมีใครว่าอะไร มันทำให้ฉันงงมากค่ะ ในนิวซีแลนด์ถ้าสาย ห้า นาทีต้องขอโทษ แต่ที่ไทยสาย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทียังปกติ อันนี้ฉันปรับตัวไม่ทันจริง ๆ ค่ะ แต่ก็ยอมรับว่ามันคือวัฒนธรรม Hans from Austria ผมอยากบอกว่าวิดีโอนี้ควรให้ชาวต่างชาติทุกคนที่จะมาไทยดูครับ จะช่วยลดความเข้าใจผิดได้เยอะมาก ผมเสียเวลาไปกับความสับสนเกือบปีกว่าจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ ขอบคุณมากครับที่ทำคลิปนี้ และพวกคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์สื่อสารกับชาวต่างชาติที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือถ้าคุณเป็นชาวต่างชาติที่กำลังฟังอยู่ คุณเคยงงกับพฤติกรรมของคนไทยเรื่องไหนบ้างไหมครับ ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะทุกเรื่องราวมีคุณค่า และช่วยให้เราทุกคนเข้าใจกันมากขึ้น ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังทำงานกับชาวต่างชาติ หรือกำลังอยู่ต่างประเทศ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพราะเรามีเรื่องราวความแตกต่างทางวัฒนธรรมอีกมากมายมาฝากกันครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ